ราคาทองคำในช่วงเช้าวันนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ผมเล่าให้นักลงทุนฟังนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวน หรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นการเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆนะครับนักลงทุนที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับเราอยู่เนี่ยนักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงทุกครั้งให้ดีก่อนทำการลงทุนนะครับ สนับสนุนโดย Forex4You ครับแนะนำเพื่อน1คนรับ 50 เหรียญแนะนำเพื่อน 10 คนรับ 500 เหรียญและยิ่งไปกว่านั้น ตอนนี้เขาจะมีโปรโมชั่นตัวใหม่ล่าสุด Aim for the Prize นะครับนักลงทุนใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์เลยนะครับรวมถึงโปรบินไปต่างประเทศด้วยนะ XM ครับเปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันทีครับ 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับนักลงทุนครับก็เป็นโปรโมชั่น Welcome Bonus ต้อนรับลูกค้าใหม่ Eightcap ครับนักลงทุนครับผู้นำเทคโนโลยีด้านการเทรดให้บริการมากกว่า 150 ประเทศ ระบบเสถียรค่า spread ที่ดีที่สุดผ่านการรับรองนะครับ คนไทยพร้อม support นักลงทุนนะครับ แล้วก็ตอนนี้เทรดบน TradingView ได้ด้วยนะครับ ผมมีทั้ง MT4 MT5 ให้เลือกสรร cTrader ก็มีเช่นเดียวกันครับนักลงทุนฝากเอาไว้นะ ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวปิดลบ 0.68% S&P 500 ปรับตัวปิดบวก 0.08% ในขณะที่ NASDAQ นะครับยังคงปิดตัวเข้าสู่ด้านบวกเช่นเดียวกัน 0.39% ดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดร่วงลงกว่า 200 จุดในวันพุธที่ผ่านมาหลังจากธนาคารกลางสหรัฐมีมติคงอัตราดอกเบี้ยตามคาด แต่ก็ส่งสัญญาณนะครับว่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก 2 ครั้งภายในสิ้นปีนี้ คณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินหรือว่า FOMC ของธนาคารกลางสหรัฐนะครับมีมติคงอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นที่ระดับ 5-5.25% ในการประชุมเมื่อวานนี้ ซึ่งเป็นไปตามที่ตลาดคาดการไว้ หลังจากที่เฟดนั้นได้มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปแล้ว 10 ครั้งติดต่อกันนับตั้งแต่เฟดเริ่มวัฏจักรปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนมีนาคมปี 2565 ส่งผลให้เฟดนั้นปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยรวม 5% ครับ อย่างไรก็ดีครับในการคาดการณ์อัตราดอกเบี้ยนโยบายหรือว่า dot plot เจ้าหน้าที่เฟดก็ส่งสัญญาณปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.25% อีก 2 ครั้ง สู่ระดับ 5.5 ถึง 5.75% ภายในช่วงสิ้นปีนี้ครับ ส่วนการคาดการณ์เศรษฐกิจของสหรัฐนั้นเฟดปรับเพิ่มตัวเลขคาดการณ์การขยายตัวสู่ระดับ 1% ในปีนี้ แต่ว่าปรับลดตัวเลขคาดการณ์ในปี 2567 และ 2568 สู่ระดับ 1.1% และ 1.8% ตามลำดับครับพร้อมกับมีการปรับเพิ่มคาดการณ์อัตราเงินเฟ้อสู่ระดับ 3.9% ในปีนี้ และอยู่ที่ 2.6% และ 2.2% ในปี 2567 และ 2568 ตามลำดับ ทั้งนี้นะครับหลังจากที่คณะกรรมการเฟดแถลงมติการประชุมแล้วนักลงทุนก็ให้น้ำหนัก 63% ที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมครั้งต่อไปในวันที่ 25-26 กรกฎาคม ซึ่งเพิ่มขึ้นจากก่อนหน้านี้ที่ระดับ 60% ครับนี่เป็นสถานการณ์ในคืนที่ผ่านมานะครับทุกท่านต่อมาครับนักลงทุนครับเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับไปดู ข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับราคาพลังงานนะครับข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับราคาพลังงานนั้นนะครับนักลงทุนครับในคืนที่ผ่านมาก็ปิดตัวนะครับค่อนข้างที่จะทรงตัวนะครับสำหรับตัวของราคาน้ำมันดิบเองเดี๋ยวสักครู่นะครับนักลงทุน สำหรับสัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัส WTI ตลาดนิวยอร์กนะครับปิดลบไป 1.15 เหรียญเหตุวิตกกังวลเฟดเดินหน้าขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก 2 ครั้ง แล้วก็ทำให้นะครับแนวโน้มเศรษฐกิจและอุปสงค์น้ำมันเนี่ยอาจจะมีการชะลอตัวลงครับทุกท่านก็เลยสร้างแรงลบให้กับราคาน้ำมันดิบอย่างไรก็ตามนะครับนักลงทุนจะสังเกตเห็นว่าราคาน้ำมันดิบนั้นก็ยังไม่ได้ร่วงลงแรงแต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ถามว่าจะมีโอกาสในการฟื้นไหมก็ต้องบอกเลยว่ายังพอมีความเป็นไปได้คุณฟิลไฟนักวิเคราะห์จากบริษัท Price Group กล่าวว่าราคาน้ำมันปรับตัวลงเนื่องจากตลาดมีปฏิกิริยาต่อการส่งสัญญาณการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดโดยตลาดเนี่ยกังวลว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยจะส่งผลให้อุปสงค์น้ำมันชะลอตัวลงนอกจากนี้การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดนั้นจะส่งผลให้ดอลลาร์แข็งค่าซึ่งจะทำให้ราคาสินค้าโภคภัณฑ์รวมไปถึงน้ำมันดิบนั้นมีราคาแพงขึ้นแล้วก็ไม่น่าดึงดูดใจสำหรับนักลงทุนที่ถือครองสกุลเงินอื่นๆครับผมปิดท้ายกันที่ข่าวสารราคาทองคำนะครับปิดตัวเข้าสู่แดนบวกกันไปประมาณ 10.3 เหรียญอานิสงส์ดอลลาร์อ่อนค่า bond yield ร่วงแต่พอเรามาดูในช่วงเช้าวันนี้แล้วก็พบเจอว่าราคาทองคำนั้นก็มีการขยับปรับตัวร่วงกลับลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนักลงทุนหลังจากนี้คงจะต้องพึ่งพาการขานรับของตลาดแล้วว่าจะสามารถกลับไปเป็นหน้า buy ได้หรือไม่เพราะดูจากเฟด dot plot แล้วทองคำเนี่ยนะครับยังไม่น่าจะมีแรงหนุนให้กลับหน้า buy ในเร็วนี้ได้ครับและนี่คือทั้งหมดที่เรามาคุยกันในช่วงเช้าวันนี้สวัสดีครับ